ใต้ฟ้าทั่วแดนไทย ใกล้ไกลสุขเกษมเปรมปรี ได้รู้จักผลิตภัณฑ์ที่ดี กับรายการนี้ สุขภาพดีทั่วไทย ยายา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องป้องค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เจี๊ยบค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่สิ่งดีๆนะคะ ที่วันนี้นะคะมีแต่สิ่งดีๆมาบอกให้กับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้ววันนี้ค่ะต้องบอกนะคะว่าทางรายการเราโชคดีมากๆนะคะ เพราะว่าได้รับเกียรตินะคะจากท่านรองประธานบริษัท Starsunshine นะคะ
ค่ะ
มาร่วมดำเนินรายการกับเราในครั้งนี้ด้วย และที่สำคัญแน่นอนว่าท่านรองมาเนี่ยต้องมาพร้อมกับสิ่งดีๆแน่นอนเลย
แน่นอนเลยน้องป้อง
วันนี้เอาอะไรมาฝากพวกเราบ้างคะ
คือวันนี้เนี่ย Starsunshine ตอนนี้ได้เปิดตัวสินค้าตัวใหม่อยู่ตัวหนึ่งน้องป้อง
ค่ะ เป็นน้องใหม่ล่าสุดเลย
น้องใหม่ล่าสุดแต่ว่าพี่เนี่ยได้ทดลองใช้มาหลายเดือนมากแล้ว
ค่ะ
แล้วพี่ประทับใจมากๆ อยากจะเอาสินค้าตัวเนี้ยมาบอกกับท่านผู้ชมว่ามันดีจริงๆแล้วก็อยากจะให้ผู้หญิงได้ทดลองใช้
ค่ะ ค่ะ เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเขาบอกสวยใสขาวเด้งออร่า ใครมีปัญหาเรื่องสิวสิวยุบ ใครมีปัญหาเรื่องหน้าหมองคล้ำหน้าขาวกระจ่างใส ใครมีปัญหาเรื่องร่องรอยตีนกาที่มันเป็นร่องลึกมันจะตื้นขึ้นใครมีปัญหาเรื่องกระฝ้าจุดด่างดำมันจะจางหายไปภายใน
ค่ะ
สิบห้า นาทีจริงหรือเปล่าคะ
จริงค่ะน้องป้องเพราะพี่
อ่า
test มาแล้ว
ผลิตภัณฑ์ที่ว่านี้คืออะไรคะอยากรู้แล้วค่ะ
อ่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือ Sun Mask
นี่ค่ะ
ซึ่งเป็นแผ่นมาร์ก
อ่า
Nano Bio Cellulose Mask
ค่ะ
อ่า ผลิตมาจาก Apple Stem Cell
อื ม
ซึ่งตัว Apple Stem Cell ตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
เป็นตัวพืชนะน้องป้อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สินค้าตัวนี้เนี่ยจะไม่มีเคมี
อื
อ่า
ม คือ
แล้วเราใช้ไปเนี่ยมันก็ไม่เกิดอาการแพ้
อื
ค่ะ
ม ใครที่มีอาการแพ้ง่าย ก็คือว่าสามารถใช้ Sun Mask ได้แบบ
ได้สบายสบายเลยค่ะ
สบายๆเลยอ๋อ แล้วที่สำคัญเนี่ยนะคะ คือหลายคนเนี่ยบอกว่า โอ้โฮ คือคุณสมบัติดีขนาดนี้หลายคนกลัว จุ๊ยจะแพงหรือเปล่า ราคา
คือสตาร์ซันชายเนี่ยส่วนมากนะน้องป้องสินค้าแต่ละตัวพี่จะนำเข้ามาเนี่ยคือหนึ่งต้องผ่านตัวพี่ก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่ก็ test ให้ท่านประธาน
อา
อ่า สองคนเนี่ยต้อง test ก่อนเลย
ค่ะ
ถ้าไม่ดีพี่ก็จะไม่นำมาจำหน่ายนะ
ค่ะ
อ่า แต่ตัวนี้เนี่ยผ่านการ test ของพี่ พี่ พี่มั่นใจเลยว่ามันเจ๋งจริง
มันเจ๋งจริงๆเลย
ค่ะ
และเห็นบอกว่าพอ เอ่อ พอเราลองเปรียบเทียบกับ เอ่อ ผลิตภัณฑ์ทั่วไปตามเคาน์เตอร์แบรนด์เนี่ย มันแตกต่างกันเลย
ค่ะ มันแตกต่างกันเยอะมากน้องป้อง
ค่ะ
มาร์กหน้าของเราเนี่ย แค่แผ่นแรกอ่ะ พี่รู้สึกได้เลยอ่ะน้องป้อง
ค่ะ
แล้วเรา เราลองมาเปรียบเทียบกับของแบรนด์ดังๆนะคะ
นี่
อ่า
โอ้โฮ เห็นเลย อันนี้เนี่ยมัน
ตัวนี้จะเป็นเจล
อ่าค่ะ
อ่า เป็นเจล
ดูแบบว่าคือดูนิ่มมาก
แต่ตัวนี้จะเป็นผ้า
ค่ะ
อ่า แล้วเวลาเราเราประกบหน้าเราเนี่ย
ค่ะ
ตัว Sun mask ของเราเนี่ย
อืม
มันจะแนบกับกับหน้าเราเนี่ย ทุกรูขุมขนมันจะได้รับสารแต่ละตัวที่ดีๆอยู่ในเนี้ย
ค่ะ
หมดเลยน้องป้อง
อือโฮ
ฉะนั้นเวลาเราเราใช้เนี่ยแค่สิบห้านาทีแรกเนี่ย
ค่ะ
เราดึงออกมาเนี่ย มันก็จะเห็นว่าหน้าเราเนี่ยจะผ่องแล้วเด้ง
อืม
แล้วเนียนแล้วใส
โอ้โฮ
มันไม่เหมือนกับตัวนี้อะที่พี่ใช้อ่ะ
ที่สำคัญ ราคานะ นโยบายของ Starsunshine ราคาถูกมาก
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่าหลายคนบอกโหยฟังขนาดนี้แล้วเนี่ย อยากจะรู้แล้วว่าคุณสมบัติเป็นอย่างไร
อ่า
แล้วใช้อย่างไรวิธีการใช้ยากไหม เดี๋ยวเราไปชมนะคะกับวิดีอาร์ชุดนี้กันเลยค่ะ
ถ้าคุณเป็นสาวทำงานยุคใหม่ ที่ต้องรีบเข้าประชุมเช้าหลังอดนอนมาทั้งคืน หรือทำงานมาทั้งวันแล้วยังต้องไปออกงานต่อ วิถีชีวิตที่รีบเร่งทำให้คุณไม่มีเวลาดูแลตัวเอง โดยเฉพาะผิวหน้าที่ทิ้งปัญหาไว้อย่างมากมาย วันนี้เราขอแนะนำ Sun Mask นวัตกรรมความงามเพื่อสาวยุคใหม่ ให้คุณมีผิวหน้าสวยใสในเวลาแค่ สิบห้า นาที ด้วยเทคโนโลยี Bio Cellulose Mask ช่วยให้ Sun Mask แนบสนิทกับผิวหน้า ด้วยเส้นใยขนาดนาโนที่เล็กกว่าเส้นใยพืช หนึ่งร้อย เท่า จึงกักเก็บน้ำและสารออกฤทธิ์ได้มากกว่ามาร์คทั่วไป สามร้อย เท่า และซึมสู่ผิวได้มากกว่า เห็นผลเร็ว เพราะแทรกซึมลงสู่ผิวหนังลึกกว่า ห้าสิบสาม เท่า นักวิทยาศาสตร์ต่างยืนยันว่าเซลล์ต้นกำเนิดแอปเปิลช่วยผลิตเซลล์ใหม่ และทดแทนเซลล์ที่ถูกทำลายในแบบเซลล์ซ่อมเซลล์ ฟื้นฟูและชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิว ลดเลือนริ้วรอย ร่องลึก และตื้นขึ้นจนสังเกตได้ ทำให้ผิวหน้าเนียนและตึงกระชับ นุ่ม ชุ่มชื้น และขาวกระจ่างใสอย่างรู้สึกได้ใน สิบห้า นาที Sun Mask หนึ่งกล่องมี สี่ ซอง ใช้ได้ หนึ่ง เดือน ราคาปกติกล่องละ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาท พิเศษสุดๆ ซื้อ Sun Mask สาม กล่อง แถมฟรีทันที หนึ่ง กล่อง ในราคา สี่พันหกร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น ของพรีเมียมระดับเคาน์เตอร์แบรนด์ ราคาประหยัดต้อง Sun Mask ค่ะ
อ่าต้องขอบคุณ วี ที อาร์ ด้วยนะคะเอาละค่ะ และตอนนี้นะคะพี่เจี๊ยบขาเราก็อยู่กับอีกหนึ่งผู้ใช้ผลิตภัณฑ์นะคะ คนนี้นะคะเรียกได้ว่ามีดีกรีนะคะ เขาเป็นแบบว่าอีกหนึ่งไอดอลของกลุ่มวัยรุ่นเลย
อืมน้องกำลังสวยใส
นะเขา กำลังสวยใสเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเคยมีดีกรีนะคะได้รับตำแหน่งนะคะมิสเลไอดอลอ่า
อ๋อค่ะ
และยังไม่พอค่ะ ยังเป็นตัวแทนนะคะ เป็นทีมชาติด้วยนะ เป็นนักเต้นลีลาชะชะชะอ่านะคะ ขอต้อนรับเลยละกันนะคะ แขกรับเชิญของเรานะคะ น้องปิ่นเกล้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสสวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
ถ้าใครได้ติดตามอ่าทางช่องเจ็ดที่ว่ามีอ่าโปร่เจกต์นะคะค่ะ
ะ ใช Dancing with the Star ค่ะพี่ป้องค่ะอืม
อ่า นี่เขาจะประกวดชาชาชา
ใช่เลยคืออย่างที่พี่ป้องบอกมาเลยค่ะปิ่นเกล้าเริ่มต้นจากตัวเองเนี่ยค่ะ
อ่า
เป็นนักกีฬาลีลาศและได้มีโอกาส
อืม
อ๋อ
เข้ามาในวงการบันเทิงค่ะนี
ค่ะนะคะแล้วก็มีดีกรีด้วยเป็นแบบว่า
่ค่ะ
Miss Lay Idol
ใช่ ได้มีโอกาสถ่ายแบบนะคะ เป็นตัวแทนของหญิงไทยได้ไปไปถ่ายแบบของ Ray Magazine ที่ญี่ปุ่นด้วยค่ะ
อ
อื
ื
มเป็น
ม
อืม
ตัวแทนของวัยรุ่นนั้นเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
สาวๆวัยรุ่นหลายๆคนเนี่ยแน่นอนว่าช่วงนี้สาวๆเนี่ยส่วนใหญ่นะพวกแรกรุ่นวัยแรกแย้มจะมีปัญหาเรื่อง
สิว
นี่ไง
ค่ะ
จริง
เรื่องสิวมีไหมคะเรื่องสิว
โหพี่ป้องค่ะ ขอบอกว่าเรื่องสิวที่คนบอกว่าเป็นปัญหาเล็ก ๆ แต่ของมิก้าเป็นปัญหาใหญ่เลยทีเดียว
อืม
คืออยากจะบอกว่าเป็นคนที่เริ่มเต้นลีลาใช่ไหมคะ เวลาเต้นปุ๊บเราจับมือกับคู่เต้น
ค่ะ อ่า
บางครั้งก็จับรองเท้าบ้าง บางครั้งหกล้มบ้างนู่นนี่นั่นคือจะสัมผัสกับเชื้อโรคโดยที่จากตัวเราแล้วก็จากพื้นรอบข้างโดยที่ไม่รู้ตัวคราวนี้
อ่า อืม เออ ไปจับหน้า
ใช่มันต้องมีอยู่แล้วบางครั้งมัดผมผมหลุดบ้าง
นั่นไง <laughs> อ่า
ปาดหน้าปาดเหงื่อที่ไม่รู้ตัวเมื่อก่อนนะคะ
อืม
รู้เลยว่าตัวเองปาดครั้งหนึ่งเนี่ยจะต้องสิวมันไม่ใช่มาเม็ดเดียวมันมาเป็นตับเลย
ถูกเขาเรียกสิวผด
ตอนแรกจะเป็นผดก่อนค่ะพี่ป้องค่ะถูกต้องแล้วคราวนี้
อ่า ค่ะ
อืม
มันจะกลายเป็นอุดตัน ของปิ่นเกล้าจะกลายเป็นสิวที่เรียกว่าไม่สามารถแกะเองได้แต่คราวนี้ไม่มีเวลาค่ะ
ค่ะ เออ ค่ะ
ต้องเต้น ต้องทำนู่นทำนี่หลายอย่างคราวนี้
เออ
บีบเองเลย
โอ้โ
นั่
คุณป้อง
ฮ
น
ค่ะบีบเองปุ๊บคราวนี้มันเป็นสิวที่เรียกว่าอุดตันและลึกมาก ถ้าเราไม่มีเครื่องมือแบบคุณหมอใช่ไหมคะ
อ่า หมอเขาจะกดสิวอ่า
ใช้เข็ม
ถ้าบีบเองก็จะเป็นรอยแผลเป็น
ใช
อักเสบอีก
่ค่ะ
จุดด่างดำ
โอ้โห
ถูก
ค่ะ
เยอะแยะตามมาเลย
คือคราวนี้ มันเป็นคือคือแต่ปิ่นเกล้าเป็นคนแบบนี้ค่ะ บีบเม็ดหนึ่งปุ๊บมันจะลามอีกเม็ดหนึ่งเลย
อืม
คือมันเหมือนเป็นแบคทีเรีย
มันมันมัน
มันเหมือนมีเชื้
ใช่
<laughs>
อ
ใช่ มันเหมือนมีเชื้อ
เออ
แล้วคือ
อา
เออ
ที่บอกว่ามันไม่ใช่แค่เชื้อจากการบีบของเราอย่างเองนะคะ
อ่า
มันเป็นเชื้อแบคทีเรียที่คือทำให้สิวเดือขึ้นเยอะแยะมา
กระจายทั่วหน้า
ใช่ค่ะ
กระจายไปตรงบริเวณตรงหน้า
เมื่อก่อนเขาจะบอกว่าผู้ชายจะมีเคราบริเวณนี้ใช่ไหมคะ แต่ปิ่นเกล้าเป็นเคราของสิวค่ะ
อ่า
ขึ้นลามบริเวณนี้จริงๆ
<laughs> เออ
น่ากลัวมาก เวลาเป็นคู่เต้นลีลาศเลยเขาจะบอกว่าแบบหันหน้าไปทางอื่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
คือ
อา
เออ
มันน่ากลัวมาก มันจนกลายเป็นสิวอักเสบ คราวนี้จะทำยังไง
โอ้
จะรักษา เริ่มต้นด้วยแบบอารมณ์ผู้หญิงไทย
ค่ะ
สมุนพงสมุนไพรเข้ามา
เออ เออ
มันไม่หายอะพี่ป้อง เพราะว่ามันโดนแบคทีเรียทุกวัน
เออ
ต้องซ้อมเต้นทุกวัน
เออ
แล้วก็บางครั้งเวลาไปแข่งลีลาศก็ต้องใช้เครื่องสำอางอีก
เออ
และแข่งเต้นตั้งแต่หกโมงเช้าเย็น
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ตีสอง อันนี้คือจริงๆค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าเวลาเราคัดทีเราคัดเป็นพันๆคู่
โอ้
กว่าจะเข้ารอบสุดท้าย คือเรารู้ตัวเองว่าเข้ารอบสุดท้ายก็ต้องโปะโปะโปะเครื่องสำอางย้ำอีก
โบ๊ะเลยเออ
เพื่อไม่อยากให้เห็นสิวไงคะยิ่งโบ๊ะยิ่งเห่อยิ่งเห่อยิ่งเห่อ
เออ ยิ่งอุดตันเออ
ใช่ คราวนี้เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าแบบต่อให้เราเป็นนักเต้นเก่งแค่ไหน
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าหน้าเราไม่สวยผิวมันไม่ใส มันรู้สึก
ไม่มั่นใจนะ
มันไม่มั่นใจ
มันไม่มั่นใจ
โอ้
ต่อให้เราเต้นแบบโชะชะเชะอย่างเงี้
อา
เออ
ยแปลกมากไอ้ตรงนี้มันทำให้เราแบบบั่นทอนทางเรื่องจิตใจได้เหมือนกัน
นั่นไง
ก็เลยไปลองตัวครีมหลายๆที่
ไม่ค่อยอยากจะพบหน้าใครด้วยนะ
เอ้ยจริงๆคุณป้องจ๋า
อยากจะอยู่แต่บ้านน่ะจริงๆเออ
ใช่คือบางครั้งแบบ ซ้อมเต้นบอกบอกแบบคู่เต้นบอกว่าเฮ้ยไปซ้อมที่อื่นเถอะ
เออ
ไม่อยากเจอคู่คนอื่นเยอะแบบไว้มาเจออีกทีตอนที่เราแต่งหน้าเสร็จสรรพเลยให้มันเห็นแบบรอยไกลๆก็ยังดี
เออ หน้าจริงนี่อย่าได้เห็นเลยนะเออ
ใช่ คือก็เรียกว่าก็เลยลองมาหลายวิธีมากคุณป้องคะ
เออทำยังไง ทำยังไงตอนนั้น
ทำยังไงบ้างอันดับแรกเลยพอเราเป็นอย่างเงี้ยที่เลยบอกว่าลองแบบสมุนไพรต่างๆนานา
อา หลังจากสมุนไพรเป็นไง?
คุณม่องคุณแม่ทำให้คราวนี้สมุนไพรค่ะอะไรเฮอหนักกว่าเดิม
ค่ะ
นั่นไง
อาจจะเกิดอาการแพ้ไง
สมุนไพรเหมือนเป็นอารมณ์สมุนใช
เออ ใช่
อา มันเกิด
ค่ะ
ค่ะ
อาการแพ้
คือเขาเรียกว่าเมื่อก่อนทำไมแม่ถึงหายมลภาวะ
ค่ะ เออ เออ
มันไม่ได้แรงเท่ากับปัจจุบันนี้คุณ
ใช่
โอ้ใช
ป้องค่ะ
ๆ ๆ
แล้วก็ผู้หญิงเดี๋ยวนี้คือไปตามคลินิกเยอะ
่ๆ ๆ อา
คลินิกไม่ work เฮ้ยมาลองเองดีกว่า
อา
เออ
แต่ปิ่นเกล้ารู้สึกว่าฉันยังไม่เคยลองไปคลินิก
เออ
ฉันไปคลินิกเลยดีกว่า
อุ๊ยเดี๋ยวนี้คลินิกเนี่ยคนไปเยอะมาก
เยอะมากน้องป้อง
ใช่
และต่อคิวกันเยอะมาก
เยอะมาก
แล้วแพงด้วยอะ
แล้วแพงนะ
ใช่ คราวนี้เราก็เลยรู้สึกว่าคิวก็เยอะใช่ไหมคะแพงก็แพง
เออ เออค่ะ
ฉันก็เลย search หาเลย
อา
ที่ที่มันดีที่สุดลองแพงสักที่หนึ่งเข้าไปปุ๊บเออรอคิวนานฉันไม่ว่าไม่เป็นไรพอเข้าไปปุ๊บ
อา ค่ะ
ครั้งแรกเราหน้าดีขึ้นเลยนะคุณป้องแต่ต้องกลับไปหา
อา
สามถึงสี่ ครั้ง
คือ
มันต้องไป
มันเหมือนเป็นการ
เหมือนกับ
เรื่อย ๆ
เลี้ยงไข้
อาใช่
เลี้ยงไข้นี่ไง
อ่ะฉันกดมามันก็หายไปละอ่ะตัวถ้าฉันหยุดยาหมอหน่อยเฮ้ยเหอะอีก
เออ
ก็รักษา
แล้ว
นั่นไง
สิวไง
เออ
รักษาสิวไว้บนหน้าเรา
อ้อ
มันไม่หายสักที
จริงด้วย
<laughs> รักษา
ใช่
รักษาไม่ต้องรักษาไปไหน รักษาอยู่บนหน้าเราเออ
ใช่
ถูกคือเหมือนกับว่าเหมือนกับสิวมันเป็นอารมณ์เงี้ยเจอหน้าหมอแล้วฉันกลัวหมอแล้วจะหายแล้วฉัน
เออ เออ
อา
ต้องหาหมออีกเท่าไหร่ แล้วต้องเสียเงินมากอีกเท่าไหร่
ๆเออ มันเป็นวัฏจักรเนาะ
ซ้อม ใช
มันเหมือนมันเป็น
ใช่
่
วัฏจักร เป็นวงเวียนอยู่อย่างเงี้ย
มันเหมือนเป็นกงกรรมกงเกวียนอ่ะคุณป้อง
เอ
มันหา
ต้องใช้
อๆ
ยากด้วยสิวอะหา
คำนี้ตลอดเวลาก็
เออเออ
ยากด้วย
รู้สึกว่าไม่จริงละ
เออ
ก็เลยบอกเพื่อนแบบไม่ต้องไปหาหมอสิวเหมือนกัน
เออ
ฉันก็ไม่ไปเหมือนกัน แต่เราจะทำยังไงดี
ค่ะ อืม
จนวันหนึ่งค่ะ เพื่อนคนที่เราเคยบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องไปหาหมอสิวเนี่ย
เออ
เขามาเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนี่
ค่ะ
อา
ขอบอกว่าเป็นคนที่เชื่อคนยากมากเรื่องคนจะใช้ผลิตภัณฑ์เพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยหน้าเราเนี่ยเห่อก็ง่าย
อือๆๆ เออ
บางครั้งบทจะไม่เห่อก็ไม่เห่อบทจะภูมิต้านทานมาก็
เออ
แพ้ง่าย
work ใช
เออ
่
แพ้ง่าย
คือเรียกว่าบางครั้งอารมณ์หน้ามันมีเออบาง
ค่ะ
อา
ครั้งก็แพ้ง่าย บางครั้งก็ไม่แพ้
ที่เขาบอกไงว่า
ค่ะ
บางคนถูกกับตัวนี้ บางคนไม่ถูกกับตัวนี้ อะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะอา
ใช่ค่ะคุณป้อง
มันเป็นอารมณ์หน้าด้วยบางทีเออ
โจกมันเรียกว่าอารมณ์ได้เลยนะ เดี๋ยวนี้แบบวัยรุ่นเรื่องของอาหารการกินมีผลกับ
เออ ๆ อืม
ใช่ใช่ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ต่างๆนานาเพื่อนก็เลยบอกว่า
เออ
เราก็บอกว่าไม่เชื่อ
อา
จนหายไปสักพักหนึ่งแล้วเขามาเจอเราอีกทีนึง หน้าเขาใสมากเลย แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย
เออ
แบบบ่อยครั้งด้วยนะ แต่ใช้เรื่อยๆ
ต่อเนื่องเออ
สม่ำเสมอ หนูก็เลยบอกว่าตัวไหนเอ้ยเริ่มถามแล้วตัวไหนเขาก็เลยเอามาให้แผ่นหนึ่งค่ะ
เอ อ เออ
ค่ะ
ค่ะ
เขาต้องเรียกว่าเป็นแผ่นนะ บางคนจะว่าเอ้ย
ใช่ๆ
ถ้าแบบว่าเรื่องรักษาสิวต้องมาเป็นกระปุกสิ
เป็นครีมหรือเปล่
อาต้องเป็น
เป็นครีมหรือเป
า?
ครีม
ล่า ปิ่นเกล้าบอก เฮ้ย มาเป็นแผ่นมันจะหายเหรอแก
เออ
เออ
แต่เขาบอกว่า เอางี้หายไม่หายแกลองใช้คืนนี้ดีกว่า เขาก็เห็นแบบไอ้เคราของเราที่เต็มไปด้วยสิวอย่างเงี้ยนะคะ
เออ <laughs>
เราต้องเรียกว่าเป็นเคราเลยทีเดียว คือมันลามมาเป็นแบบนี้เลยแล้วผู้หญิงที่ขึ้นบริเวณใต้คางเนี่ย
เออ
เพื่อนก็จะบอกแกขับถ่ายไม่ดีหรือเปล่า คนอื่นบอกแบบนี้แต่เพื่อนบอกว่าแกไม่ต้องคำนึงถึงสาเหตุอย่างอื่นเลย
เออ
เรื่องของอาหารเรื่องของการขับถ่าย
ค่ะ เออ
หรือเรื่องของการใช้ครีมที่แกมีอยู่ แกลองหยุดและแกลองใช้ตัวนี้ตัวเดียว
อืม
อา
เราลองใช้ปุ๊บ คือมันมหัศจรรย์มาก คือเราเนี่ยก็เคยลองเห็นมาร์คมาหลายรูปแบบ
อา
ที่แบบเป็นแผ่นๆ แต่ว่าตัวนี้มันเก๋มาก มันมีสามชั้นนะคะคุณป้องค่ะ
อ
<chuckles>
อ่า
า
ปก ติมาร์คทั่วไปเนี่ยเอามาวางปะบนหน้าเลย
เออ
เราก็แบบว่าเฮ้ยถ้าเป็นมาร์คไม่เชื่อแต่แกลองดูดีๆนะ
เออ
มาร์คแผ่นเนี้ยที่แกใช้อยู่เนี่ยมันมีถึงสามชั้นหมายความว่าต่อให้แกล้างมือมาแล้วเนี่ยให้ล้างยังไงปิดก๊อกน้ำก็ยังมีเชื้อโรคอยู่แต่ตัวนี้เขามีสามชั้นเลยอะ
ค่ะ อา ค่ะ นี่ มันเป็นอย่างงี้
เราจะไปเจอชั้นในอีกทีนึงก็คือส่วนที่มันสะอาดที่สุดแล้วอะค่ะ
นี่
ใช่ค่ะเอาชั้นในแปะหน้าลงไป
และเรา แกะเลย อาเนี่ย แล้วนี่ ชั้นนี้
นี่ชั้นแรก
ชั้นนี้ ชั้นแรกเราเราไม่เอานะคะ อีกชั้น อีกชั้นด้านนอกเราก็ไม่ ไม่ เราก็ทิ้งไปตรงนี้
แล้ว
อ
นะคะ
ขอบอกว่าแค่สองชั้นนี้แล้วเราก็จะเจอตามมาร์คทั่วไปนะต้องบอกแค่นี้ก่อน
า ใช่ใช่ค่ะ จะเป็นอย่างงี้ มาสก์ทั่วไป
มาร์คทั่วไปจะเป็นชั้นแบบนี้คือเหมือนเป็นผ้ากระดาษธรรมดา
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะคุณป้องขาพอเราเห็นชั้นแรกชั้นที่สองเฮ้ยทำไมเขาลงทุนขนาดนี้แต่เนี้ยชั้นที่เราเจอจะเป็นแบบนี้ค่ะ
ใช่ อันนี้มาสก์เจล เอ อ มาสก์เจล
เป็นเจล
เป็นมาร์คเจลเป็นเขา
เป็นเจล
ค่ะ
ได้ข่าวว่าเป็นเซลลูโลสด้วยความที่ส่วนตัวไม่รู้ประวัติมาก่อนว่าคืออะไรแต่รู้ว่ามันเป็นแบบนี้
อืม เออ เออ เอาอย่าง
มัน work มาก
เอาอย่างงี้ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยจะมีคนมาบอกว่าไอ้มาสก์เซลลูโลสแบบนี้เนี่ย
อ่า
มาสก์เจลอะมันดีกว่า
ค่ะ เออ
หรือมันอะไรที่มันดีกว่าที่เป็นมาสก์กระดาษแบบเนี้ยมาสก์กระดาษที่เราเห็นตามท้องตลาดทั่วไป
ใช่
ใช่ค่ะ
อย่างไร
เชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมหลายๆคนฟังปิ่นเกล้าพูดมาอยากรู้ละ
เออ
อยาก
เออ
สรรพคุณมันดียังไงแค่รู้ว่าฉันเป็นสิวตอนนี้นะมันจะหายแน่นอนเดี๋ยวเบรกหน้าใช่ไหมคุณป้องคะอ่า
เออ ถูกต้องเอาว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนค่ะ
กับรายการนี้ สุขภาพดีทั่วไทย ใต้ฟ้าทั่วแดนไทย ใกล้ไกล
อา เอาละค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ อย่างที่ค้างไว้ช่วงที่แล้วค่ะ ที่บอกว่า มาสก์แบบ Bio Cellulose Mask หรือว่าแผ่นมาสก์ชนิดเจลเนี่ย มันดีกว่ามาสก์ทั่วไปตามท้องตลาดอย่างไรนะคะ ซึ่งเป็นมาสก์จากจาก Sun Mask เรียกได้ว่าเป็นสูตรลับเฉพาะและเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะหนึ่งเดียวในประเทศไทยของ Sun Mask เลยก็ว่าได้นะคะ พี่เจี๊ยบขา
ใช่ค่ะ
อ่า และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับหมอหนึ่งแล้วนะคะ เช่นเคยนะคะ เภสัชกรหญิงณัฐธิดานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะหมอหนึ่
สวัสดีค่ะหมอหนึ่งค่
ง
สวัสดีค่ะ
ะ ดีใจจังเลยที่ได้เจอปกติใช้อย่างเดียวค่ะแล้วก็รู้
ค่ะ
อ่า
ว่าดีแต่คราวนี้อยากรู้ว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้างนะมันถึงได้ดีเลิศประเสริฐศรีช่วยรักษาสิวได้ขนาดนี้
ใช่
ค่ะ
อ่
แล้ว
อา
า
ก็เขาเรียกว่าด้วยด้วยเทคโนโลยีการผลิตนะคะ
ค่ะ
ของตัว Sun Mask เนี่ยเป็นนาโนเทคโนโลยีค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีขนาดเล็กกว่ามาสก์ปกตินะคะถึงเป็นร้อยเท่านะคะ
อืม
อืม
มาสก์ที่เห็นตามห้างร้านตลาดทั่วไปเนี่ยจะจะมีขนาดที่ใหญ่พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเราสัมผัสเราจะรู้สึกว่ามันหยาบนะคะ
อืม
อืม
พอเสร็จแล้วเนี่ยพอตัวนี้เนี่ยพอมันเล็กละเอียดมากเนี่ยมันจะพอดีกับร่างกายเราพอเวลาไม่ไม่ว่าเรามีรูปร่างหน้าตาแบบไหนผิว
อืม
ค่ะ
เราเป็นแบบไหนนะคะ
ค่ะ
มันจะเรียบฟิตไปกับหน้าเรา
อ๋อ
แค่แค่เอาเอามือลูบนะคะมันก็จะเรียบไปกับทุกๆรอยรูทุกทุกทุกอย่างค่ะ
อืมแล้วนอกจากนั้นยังมีอะไรอีกคะคุณหมอคะ
ค่ะ
ก็เขาเรียกว่ามีถ้าในเรื่องของสิวโดยเฉพาะเรื่องสิวนะคะนอกจาก
ค่ะ
อืม
Apple Stem Cell แล้วเนี่ยตัวนี้ยังมี บี เอช เอ อะค่ะก็คือเป็นกรดผลไม้ชนิดหนึ่
อื ม
โอ้โ
งนะคะ
ค่ะ
มันจะช่วยเขาเรียกว่าลอกบริเวณที่เป็นสิวเขาเรียก
ห
อืม
ว่าเป็นการละลายพวกคอมิโดนะคะ
โอ
อืม
สิวอุดตัน้ค่อยๆละลายใช่
อ๋อละลายหัวสิว
โอ้ว่า
อย่างเป็นธรรมชาติค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งอุดตันแบคทีเรีย หรือว่าสิ่งที่มีปัญ ทำให้ผิวมีปัญหาอะค่ะ มันจะโดย
ค่ะ
ค่อย ๆ โดนลอกออกอย่างธรรมชาตินะคะ
อืม
สามารถใช้ต่อเนื่องได้ด้วยไม่ต้องกลัวแบบ อ่า ขุย เพราะว่าเอ่อ
อืม
จริง ๆ มีมาสก์หลายชนิดที่เขาจะใส่สารช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างรุนแรงนะคะใช้ไปสักพักหนึ่งอาจจะรู้สึกว่ามันแรงไป
อืม ค่ะ
หน้าเป็นขุย
โอ้ อืม
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยคือนอกจากตัว Apple Stem Cell ที่มันจะช่วยสร้างเซลล์เป็นเซลล์ซ่อมเซลล์แล้วเนี่ยอ่า
ค่ะ
มันยังมีตัวเนี่ยแหละค่ะ ตัว บี เอช เอ จริง ๆ แล้วถ้าดูตามข้างหลังกล่องอะค่ะ มีประมาณ ยี่สิบ กว่าชนิดนะคะ
โอ้
อ่า แต่ว่าตัวที่เด่น
ค่ะ
ๆ เลยก็คือตัว Apple Stem Cell นะคะ ที่เป็น
อื
อ่า เขา
อืม
ม
เรียกว่าเป็นเซลล์ซ่อมเซลล์อยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
ปัญหาของผู้หญิงส่วนมากก็คือในเรื่องของปัญหาว่าเซลล์ผิวเรามีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ใช้เซลล์ซ่อมเซลล์มันก็จะตอบปัญหาทุก
ค่ะ
ๆ สุขภาพผิว ไม่ว่าเป็นผิวมันผิวแห้งอ่า
ค่ะ อื
ไม่พอตัวสารข้างในยังมีตัว
ม
Hyaluronic Acid
โอ
ค่ะ
อ่า ที่เขาจะเรียกกันสั้น
้
ๆ ว่า ไฮยา นะ
อา
ค่ะไฮยะ
คะ อ่า ตัวไฮยา อ่าใช่
สารตัวนี้ดังมากนะ
<laughs>
ตัวนี้ดังมากค่ะ
เออ
ค่ะ
เครื่องสำอางจากญี่ปุ่นเกือบทุก
อา
เออ
ค่ะ
ยี่ห้อจะต้องมี
ใช่
อื
อ่า
อืม
ม
คนญี่ปุ่นนี่ใช้ Hyaluronic เป็นเรื่องปกติมากนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันช่วยอุ้มน้ำได้ดีกว่าตัวหน้าตัวเองถึง
เออ
อ
สองร้อย เท่า
ื
อืม
ม
อืม เพราะฉะนั้นคือพอแค่ผิวเราสัมผัสเข้าไปอะค่ะ
อืม
มันก็จะรู้สึกแล้วว่าผิวเราอุ้ม
ค่ะ
ชุ่มชื้นนะ
น้ำ ใช่
เออ
เออ
อา
จริงปกติ
ไม่แห้งกร้าน
ใช่
ค่ะ
อืม
แล้วตัวมาสก์ตัวเนี้ยค่ะ ด้วยเทคโนโลยีที่เป็นระดับนาโนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันก็เลยเขาเรียกว่านอกจากแนบสนิทกับผิวหน้าแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะโอ้
มันยังปลดปล่อยสารเข้าไปลึกกว่ามาสก์ปกติถึง ห้าสิบ กว่าเท่า
ค่ะ
โอ้โฮ
จากมาร์กปกติทั่วไปเนี่ยนะคะห้าสิบเท่า
อา ใช่
โอ้โฮ
แสดงว่ามันอนูนี่มันเล็กมาก
อา ใช่
อืม
มันลงไปลึกจริง
ฉะนั้นเวลาเวลา
ๆ
อ่า เวลาเราใช้ครีมเนี่ย
ค่ะ
มาสก์เนี่ยก็มีผลมากกว่าครีมนะ
ใช่
เออใช่ๆ
ใช่ไหมคะ
คือครีมหรือโลชันหรือ
อา
เออค่ะๆเออใช่ๆ
เซรั่มนะคะใส่สาร ใส่สารได้จำนวนหนึ่งนะคะ ไม่ค่อยเยอะมาก
อืม
แต่มาสก์เนี่ยสามารถใส่ได้เยอะกว่าปกติหลายสิบเท่านะคะ
อ
แล้วอีกอืย่างหนึ่งมันดีกว่าตรงที่เป็นครีมตรงที่ว่าพอเราแปะไปคือมันก็จะอยู่ตรงนั้นนะคะค่อยๆปลดปล่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดระยะเวลาที่เรามาสก์
ม อืม
แต่ถ้าเป็นครีมมันก็
ค่ะ
เอ่อ พอทาไปจบก็จบ
อืม
อย่างนี้เนี่ยถึงแม้ว่าครีมเนี่ยจะใส่สารเอ่อเยอะมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าถ้าทาไปบนบริเวณผิวแล้วแต่ว่าไม่ได้มีการซึมไปสู่ระดับเซลล์
อืม
มันก็ไม่มีประโยชน์อา
ก็ ก็ไม่มีประโยชน์ก็ไม่ได้
ใช
ใช่
เท่ากับ่เอาไปใช้อะไรได้เลย
ใช่
ใช่
ค่ะ
อ๋อ
คือตัวมาสก์เนี่ยก็ยังมีสารอีกหลายตัวนะคะ ที่เรียกว่าช่วยทำให้เขาเรียกว่าเปิดรูขุมขนน่ะค่ะ มันจะผลัก
โอ้
ค่อยๆผลักสารสำคัญลงไปในเซลล์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยวิทยาการที่เป็นนาโนเทคโนโลยี
โอ้โ
อืม
นะคะ อ่าแล้วก็พอเรามาสก์ทิ้งไว้แล้วเรื่อยๆเนี่ยมันก็ไม่
ฮ
ไม่มีปัญหาอะไรอะค่ะ ยิ่ง ยิ่งใช้นานก็ยิ่งดี
ค่ะ
แล้วก็ใช้ต่อเนื่องได้เรื่อยๆด้วย
เห็นทราบข้อมูลมาเนาะ มีคุณประโยชน์ก็คือ
ค่ะ
โฟร์ in วันเป็นยัง
โฟร์ in one
คือ
ไงคะ
ใช่
ไม่ใช่ three in one นะ
คุณหมอ
four in one เลย
โฟร์ in วัน
ใช
เดี๋ยวนี้มัน่ เกิน three แล้วเนาะ
เกิน three แล้ว
อา
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
ค่ะก็อย่างแรกเลยก็คือตัว Stem Cell นะคะ มันจะ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยในเรื่องของเป็นเซลล์ซ่อมเซลล์ มันก็เลยทำให้ตัวมาสก์เนี่ยทำแล้วก็ เอ่อ ทำให้ผิวดูกระจ่างใสสดใสขึ้นนะคะ
อันดับแรก
ค่ะ
อา
กระจ่างใส
กระจ่างใส
ใส อา อันที่
ขาวอย่างมีออร่า
โอ้
ใช่ อันที่สองเนี่ยช่วยทำให้ ผิวชุ่มชื้นนะคะเด้ง
อ่า
อืมหน้า
อาพลอง
ใคร
เด้ง
อ่าหน้าเด้งเลย
ใช่
อาชุ่มชื้น
ใครที่แห้งกร้านอันนี้ชุ่มชื้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อันที่ สาม ก็คือช่วยในเรื่องของลดภาวะสิวอุดตันหรืออาการแพ้ต่างๆ
นี่ไง
นี่ไง
ได้
นี่เลย
สิวแบบเขาเลย
อา
โดน
ค่ะ
ค่ะ
กับน้องเลยทันที <chuckles>
สุดท้ายแล้วถ้าใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ คือครั้งแรกก็เห็นผลแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือในเรื่องของริ้วรอยอะค่ะ
นาน
ช่วยลดริ้วรอยได้อย่าง
อืม
แบบคุณปอย
โฟร์ in วัน
ชัดเจน
เลยตอนนั้นริ้วรอยล่องลึกโฟร์
<chuckles> ใช่
in วัน
โอ
เลย
้สุดยอดเลย
ค่ะ
คือยิ่งกว่ามาร์กอีกนะเป็นได้มากกว่ามาร์กอีกจริงๆนะ
ค่ะ
จริง
คุณสมบัติเนี่ยสุดๆจริงๆ
ไม่เคยเห็น ตอนแรกคิดว่ามั่นใจกับผลิตภัณฑ์ ตอนนี้ยิ่งมั่นใจกว่าเดิมอีกค่ะ
อื
ค่ะ
แล้วก็ชอบในหลากหลายตัว
ม
ก็เลยบอกอยากรู้สึกว่าวันนี้ที่อยากมานั่งในรายการเนี่ย คือเหมือนว่าอยากมาแชร์
อืม
อยากมาบอกสาวๆ หรือหนุ่มๆคนไหนที่เรียกว่าเป็นสิว
อืม
อาผู้ชายก็
อยู่
ผู้ชายล่ะเออ
ใช้ได้นะ
ใช
ผู้ชายล่ะ
ใช่
ใช่
คือ
่
เออ
มันไม่เคอะเขิน เดี๋ยวนี้ผู้ชายดูแลตัวเองกันเยอะแยะแล้วผู้ชายบอกอย่างหนึ่งว่าปกติบางครั้งลืมเราขยุ้มมาร์กไว้อย่างงี้
ใช่
นี่
เออ
แต่บางที่เราจะแกะออกยาก แต่ที่นี่ดูนะคะ ปึ๊บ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  กลับมาเป็นมาร์กเหมือนเดิมแล้วเห็นปะ
นี่ขยุ่มแล้วนะเมื่อกี้ขยุ่มแล้ว
คือมันขยุ้มแล้วมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมมากด้วยความที่
ยืดหยุ่นไง
อย่างที่คุณหมอบอก
มันยืดหยุ่นได้
เออ
ประสิทธิภาพเขามันดีมาก
อา ดีมากๆ
แล้วก็รวมถึง
อืม
เนื้อครีมเองเมื่อกี้ที่อยู่ในมือปิ่นเกล้ายังชุ่มชื้นอยู่เลยค่ะทาแขนแล้วก็แห้งกริบไปเลยอย่างงี้
ใช่ เอ
นี่ love ที่สุดเลย
อนี่ไง คือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็ดูแลตัวเองเยอะมากเพราะจะเห็นว่ามี for men for men เยอะมากแต่นี่คือได้หมดทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะเป็นสเต็มเซลล์อะค่ะ
อืม
มัน
อืม
อยากจะถามคุณหมอนิดหนึ่งว่าวิธีใช้
ก็จะเหมือนกับเป็นเซลล์ซ่อมเซลล์ ค่ะ
ใช้ช่วงไหนดีที่สุด
อ
อา
อา
ใช่ค่ะ
า
อ๋อ
ค่ะ
คือยังไงดีที่สุดก็จะต้องเป็นช่วงที่ร่างกายกำลังพักผ่อนน่ะค่ะก็คือ
อ๋อช่วงกลางคืน
ก่อน
ช่วงก่อนนอน
ก่อนนอน
นอนอ
นั่นเองค่ะ
ค่ะอื
ืมนี่ไงคือเรียกได้ว่าพอจะนอนแล้วเนี่ยก็มาร์กเสียหน่อยนะคะก่อนนอนก็ทำอะไรได้ทำนู่นทำนี่ได้จะ
ม อา
แค่สิบห้าถึงยี่สิบ
คุย
นาที
ใช
แค่นั้นเอง
เอ่อ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญเนี่ยคือว่าถ้ามาร์กแต่ก่อนเนี่ยคือต้องนอนแบนราบตลอดเลยนะ
อา
ค่ะ
แต่สำหรับตัว Sun Mask เองเนี่ยระหว่างมาร์กคุณจะไปคุยโทรศัพท์จะนั่งทำเล็บจะทำอะไรจะอ่านหนังสือจะกดคอมพิวเตอร์จะผัดกับข้าวทำได้หมดเลย
อืม ได้หมด ได้หมด
เพราะว่ามันยืดหยุ่นเนาะ
เพราะว่า
มันอยู่กับหน้าเราตลอด
มันติดเลย
ใช่
ค่ะ
มันแนบติดเลย
ค่ะอืม
ใช่ค่ะ
สนิทเลยแล้วพอครบสิบห้าปุ๊บค่อยๆแกะออกมานวดหน้าซะหน่อยนอนหลับฝันดีตื่นเช้ามาหน้าเด้งเลย
ใช่ ๆ
นะ
แน่นอน
อา
หรือว่า
นี่
หรือว่าถ้าใครไม่มีเวลานะคะจริง
ค่ะ
ๆ เมื่อไหร่ก็ได้
อ๋
อืม
อา ถ้า ถ้าจริง ๆ แล้วเลยก็คือว่า
อ
ช่วงไหน
ช่วงไหน
ช่วง
ก็ได้
ก็ได้ก่อนออกงาน
เวลาไหนก็ได้
อื
อ
ก่อนออกงาน
ม
อืย่างเงี้ยค่ะ สิบห้า
ม
นาทีต้องการหน้าสวยฉับพลัน อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ ก็แนะนำให้ใช้เหมือนกันน่ะค่ะ เพราะมันจะได้ทันที
สุดยอด
พูดขนาดนี้หลายคนแบบโอ้โฮแล้วแบบราคาเนี่ยจะสูงหรือเปล่าเพราะประสิทธิภาพดีขนาดนี้อา
ค่ะ
ส่วนมากทั่วไปเนี่ย Starsunshine นะน้องป้อง
ค่ะ
เวลาพี่หาสินค้าแต่ละตัวนี่ต้องเจ๋ง
นี
นี่
่
อืม
อา
อันดับหนึ่งเลยสินค้าต้องเจ๋งใช้แล้วต้องเห็นผล
ใช่ค่ะเจ๋งก่อน เห็นผลแล้วก็ที่สำคัญคือราคาจะประหยัดมาก
ค่ะ
ๆ และถูกมาก
นี่
ๆ สำหรับที่นี่นะ
เรียกได้ว่าเป็นสินค้าระดับเกรดพรีเมียมเกรดเคาน์เตอร์แบรนด์
ใช่ค่ะ แบรนด์ดัง ๆ ด้วยนะน้องป้องพี่กล้า
แบรนด์ดัง
เออ
การันตีได้เลย
ๆนี่ไงแต่ราคายังไงคะราคา
ค่ะ ราคากล่องหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาท
โอ้โฮ หนูซื้อแล้วนะ
แต่กล่องหนึ่งมี สี่ แผ่นนะน้องป้อง
ในหนึ่งกล่องมีสี่แผ่น
โอ้โฮ ค่ะ
อา
ซึ่งสี่แผ่นใช้ได้นานถึงหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนค่ะ
ค่ะ
เท่ากับว่าเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบบาทเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ยังไม่พอ
ทำไมคะพี่ป้อง
มีโปรโมชั่นมาฝากอีก
ตอนนี้มีโปรโมชั่นก็คือซื้อ สาม กล่องในราคา สี่พันหกร้อยแปดสิบ บาท
ค่ะ
โอ้โ
เรายังแถมให้ท่านอีกหนึ่งกล่อง
เท่ากับว่า สี่ กล่องในราคา สี่พันหกร้อยแปดสิบบาท
ค่ะ
คุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โห คุ้มไหมคะ
ค่ะ
ตกไปแค่กล่องละพันนิดๆเอง
ใช่ค่ะ
ปกติอ่ะ สี่พัน เนี่ยกล่องเดียวนะ ถ้าแบรนด์ทั่วไปอ่ะ
ใช่ใช่
จริง อันนี้เชื่อ
เออ
แล้วบางครั้งได้แค่สองแผ่นเองนะ ใช่ค่ะ
เออ อันนี้นี่เท่าไหร่อ่ะ สิบหกแผ่น โอ้โห
สิบหก
โอ้
ใช้ไปเลย สี่ห้าเดือนคุ้มอ่ะเซตเดียวใช้ไปเลยใช้จนลืมเลยอ่ะ
แผ่น ใช่ค่ะ
ค่ะ
เออเป็นไงประทับใจไหมคะพอเราฟังแบบนี้แล้ว
คืออย่างที่บอกค่ะ ปกติเนี่ยเป็นคนเชื่อยากมากแล้วต้องใช้ครีมหลากหลายตัว เพื่อบำรุงผิวหรือว่าแก้ปัญหาสิวของตัวเอง วันนี้คือลองเปลี่ยนมาใช้มาสก์ตัวหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
และยิ่งอย่างที่เราใช้เราเจอแผ่นมาสก์มัน work อยู่แล้ววันนี้ยิ่งมาฟังสรรพคุณจากคุณหมอ แล้วพี่ป้องและพี่เจี๊ยบเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าโห วันนี้ต่อไปจะไม่หยุดการใช้มาสก์แผ่นนี้อีกแล้วค่ะ นี
นี่่
อืม
อ้าว อยากให้ฝากอะไรทิ้งท้ายเลยนะคะ
สุดท้ายนี้ค่ะสำหรับสาวๆหนุ่มๆคนไหนที่กำลังหาทางเลือกอีกอย่างหนึ่งในการดูแลผิวหน้านะคะ ปิ่นเกล้าขอแนะนำเลยค่ะ
ค่ะ
Sun Mask วันนี้ค่ะ ขอบอกว่าการันตีในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ราคาแน่นอนค่ะ
อ่า คุณหมอหนึ่งค่ะ
ค่ะ ก็ตัว Sun Mask นะคะถ้าคนไหนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการที่ว่าเป็นสิวอักเสบนะคะหรือมีอาการแพ้นะคะก็ตัวนี้สามารถใช้ได้นะคะโดยที่ว่าตัวมันเนี่ยสามารถช่วยในเรื่องของลดอาการสิวอุดตันนะคะละลาย
ค่ะ
comedone ได้ค่ะแล้วก็ตัวมันเองมี Apple Stem Cell นะคะช่วยในเรื่องของพวกแผลจากรอยสิวนะคะเป็นเซลล์ซ่อมเซลล์เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีปัญหาสิวไม่ว่าผิวพรรณแบบไหนไม่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็สามารถใช้ได้ค่ะ
โอ้
นี่ค่ะคุณเจี๊ยบค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะฝากบอกนิดนึงนะคะ ตัว Sun Mask ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของ Starsunshine ตอนนี้เนี่ยใช้แค่หนึ่งซองก็สามารถเห็นผลได้แล้วค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือราคาประหยัดมากๆ โดยเฉพาะ Starsunshine เนี่ยของดีราคาประหยัดค่ะ
นี
อืม่
นะคะ หนึ่งซองก็คือหนึ่งครั้ง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งคืน เท่านั้นเองคือเห็นผลเลย
อืม
เห็นผลได้เลยสัมผัสได้เลยด้วยน้องป้องค่ะ
นี่นะคะ
ค่ะ
ของดีอยู่ข้างหน้าคุณแล้วนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครหลายคนเนี่ยนะคะ ใช้ผลิตภัณฑ์มานักต่อนักแล้ว แต่ว่าคุณยังแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณของคุณแก้ไม่ตกสักทีหนึ่งนะคะ ไม่ว่าเรื่องกะฝ้ากระจุดด่างดำรวมไปถึงปัญหาสิว เอาเป็นว่าให้ซันมาร์คเป็นตัวช่วยคำตอบสุดท้ายของคุณแล้วกันค่ะ
ค่ะ
นะวันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะสำหรับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านมากๆเลยนะคะ ทั้งหมอหนึ่งแล้วก็น้องปิ่นเกล้าด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านรอง
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ด้วยค่ะ
ค่
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ะ
เอาละค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ เราทั้งสี่คนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่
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 ะ
ะ
ะ
ใต้ฟ้าทั่วแดนไทย ใกล้ไกลสุขเกษมเป็นปี ได้รู้จักผลิตภัณฑ์ที่ดี กับรายการนี้ สุขภาพดีทั่วไทย ในยา